ขับในเมืองก็ได้หรือว่าจะไปลุยป่าฝ่าดงห้วยเนี่ยก็พร้อมไปด้วยได้ทุกที่เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้บอกได้เลยว่าเป็นรถบ้านค่ะพี่ๆเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นผู้หญิงใช้ค่ะ นี่ สามารถเก็บเบาะได้แบบอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเขาจะมีหน้าจอให้ถึง 2 หน้าจอเลย แล้วก็ระบบความบันเทิงนะคะ ด้านล่างเนี่ยเขามีมาให้ครบเลยค่ะ ครอบครัวไหนเป็นสายลุยกันบ้างคะ วันนี้เนี่ยหนูมีรถครอบครัวขนาดกลางที่ดีไซน์สวยเป็นเอกลักษณ์และฟังก์ชันครบมาให้ 1 คันค่ะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้เนี่ยขับในเมืองก็ได้หรือว่าจะไปลุยป่าฝ่าดงห้วยเนี่ยก็พร้อมไปด้วยได้ทุกที่เลยนะคะ เพราะเขาเนี่ยเป็นตัวขับ 4 ค่ะ และขุมพลังของเขาเนี่ยเรียกได้เลยว่าอยู่มาทุกยุคแล้วขุมพลังแน่น ๆ แบบนี้นะคะ มีแค่คันเดียวค่ะ นั่นก็คือเจ้า Honda CR-V คันนี้นั่นเองค่ะพี่ๆ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง 2000 ค่ะมาในปี 2014 นะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าเป็นรถบ้านค่ะพี่ๆ เจ้าของเดิมเนี่ยเป็นผู้หญิงใช้ค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าคันนี้เขาดูแลรักษารถมาดีมากๆ เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าดียังไง ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะได้หน้าใหม่ Minor Change แบบนี้ไปเลยมาพร้อมกับโคมไฟคู่หน้าใสกริบเป็นไฟ Multi Reflector แล้วก็มีไฟ Daytime LED และไฟตัดหมอกมาให้แล้วค่ะพี่ๆ ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะได้ไปเลยค่ะ เป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วมาพร้อมกับยางมิชลินปี 2021 พี่ๆ ค่ะ ได้ไปใช้งานต่อได้ 2-3 ปีเลย และอย่างที่ทราบกันนะคะ ว่ารถของเราเนี่ยเป็นรถโครงสร้างเดิม ไม่มีการตัดต่อเลขไมล์แล้วก็ดัดแปลงโครงสร้างแน่นอน เพราะว่าเรามีบริษัทจาก Good Inspection มาตรวจให้แล้วนะคะ และคันนี้ก็ผ่านบริษัท Good Inspection ตรวจแล้ว 344 จุดเลย บอกเลยว่ารถของเราเนี่ยคุณภาพคับแก้วแน่นอนค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ติดกันสาดเดิมจากศูนย์มาให้แล้ว และไฟเลี้ยวนะคะ สีเดียวกับตัวรถ กระจกมองข้างเนี่ยบอกเลยว่ามีไฟเลี้ยวให้ทุกคันค่ะ ในส่วนของมือจับเป็นสีโครเมียมนะคะ มีปุ่ม Smart Entry ใช้งานคู่กับกุญแจแบบนี้เลย แล้วก็ด้านล่างนะคะ มีบันไดเดิมติดตัวรถมาให้แล้ว สภาพใหม่มากไม่มีรอยแตกหักเลยพี่ๆขึ้นชื่อว่าเป็นรถครอบครัวใช่ไหมคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าภายในของเขาเนี่ยกว้างมาก แล้วก็ที่เก็บสัมภาระของเขาเนี่ยมีมาให้จุใจแบบนี้เลย นี่ขนาดยังไม่ได้พับเบาะเลยนะคะพี่ๆ ห้องเก็บสัมภาระของเขาก็คือกว้างมาก คันนี้นะคะพี่ๆเขามียางอะไหล่เป็นยาง Bridgestone แล้วเป็นแม็กเดียวกับตัวรถเลย สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ แต่ว่าคงไม่ต้องใช้กันหรอกเนอะ และก็ตรงนี้เนี่ยที่หนูชอบเลยสำหรับพ่อแม่คนไหนเนี่ยเวลาพับเบาะเพิ่มปริมาณห้องเก็บของใช่ไหมนี่ สามารถเก็บเบาะได้แบบอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะพี่ๆทั้งสองข้างเลยนี่เดี๋ยวหนูทำให้ดูแบบนี้โอ้โหบอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่อเนกประสงค์เนี่ยหนูแนะนำคันนี้เลยจริงๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด 344 จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
มาดูกันต่อในส่วนของภายในคันนี้กันบ้างนะคะโทนภายในเนี่ยก็จะเป็นสีดำค่ะพี่ๆและเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเลยแต่ว่าในส่วนของที่นั่งคนขับนะคะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วด้วยนะคะนี่ปรับระดับได้ความต้องการเลยนะคะแบบนี้เลยแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วก็คอนโซลด้านหน้านี่พิเศษมากๆเลยนะคะเขาจะมีหน้าจอให้ถึง2หน้าจอเลยด้านบนเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าวิ่งได้อีกเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่แล้วก็เวลาจะแจ้งหน้าจอตรงนี้เลยแล้วก็ระบบความบันเทิงนะคะด้านล่างเนี่ยเขามีมาให้ครบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือนะคะเชื่อมต่อได้เลยหรือว่าจะเป็นความบันเทิงวิทยุเนี่ยมีให้ครบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นบลูทูธหรือว่าเชื่อมโทรศัพท์มือถือ iPod เนี่ยมีให้ครบเลยค่ะในส่วนของแอร์นะคะหน้าจอแอร์จะเป็นหน้าจอดิจิตอลแบบนี้เลยแล้วก็คันนี้เนี่ยเขามีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะพี่ๆหนูบอกเลยค่ะว่ากล้องมองหลังของเขาเนี่ยปรับได้ถึง3ระดับเลยถึงแม้ว่าจะเป็นรถปี 14 นะคะแต่ว่าระบบของเขาเนี่ยทำมาให้ถึงจริงๆค่ะคันนี้นะคะนอกจากกล้องมองหลังแล้วเขาก็ยังมีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะคะเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติเลยค่ะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะมีพนักพิงมาให้แล้วก็ด้านในเนี่ยสามารถเสียบ USB ได้ค่ะพี่ๆหนูบอกเลยนะคะว่าคันนี้เนี่ยเขาทำถึงจริงๆอ๋อแล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยใช่ไหมคะระบบความปลอดภัยเนี่ยก็จะมีถุงลมแอร์แบ็กให้ด้านหน้าเนี่ย4ตำแหน่งและในส่วนของห้องผู้โดยสารเนี่ย4ตำแหน่งเลยบอกเลยว่าครอบครัวไหนที่กำลังมองหารถยนต์ขนาดกลางที่มีออปชั่นครบแล้วก็ระบบความปลอดภัยที่ safety แบบเนี้ยหนูแนะนำคันนี้เลยค่ะและในส่วนของราคาคันนี้นะคะหนูต้องขออนุญาตไปแจ้งด้านหน้านะคะพี่ๆในส่วนของราคา CR-V คันนี้นะคะอยู่ที่ 559,000 บาทเท่านั้น พี่ๆฟังไม่ผิดค่ะคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 559,000 บาทใครที่สนใจสามารถติดต่อมาได้เลยที่เพจบอยรถบ้านทุกๆช่องทางหรือพี่ๆท่านใดนะคะที่อยากจะมาดูรถดูเล่มแล้วก็ตรวจดูภายในทุกๆจุดเนี่ยสามารถ walk in เข้ามาได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นที่สำนักงานใหญ่เพชรบุรีชะอำหัวหินหรือราชบุรีนะคะสำหรับวันนี้นะคะหนูและเจ้า CR-V คันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ